สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซี่กกอกนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เรามาดูกันนะคะที่โคกหนองนานะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ตกแรงแหงพี่น้อง มาดูน้ำในนากันนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็เป็น หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ฝนตกก็ ไม่ท่วมแล้วนะคะ เพราะว่าลุงช่างทำคลองไส้ไก่นะคะ ด้านหลังก็เลย น้ำก็เลยไม่ได้เข้านานะคะ ไม่ได้เข้านา มาส่งครัวป้าดานะคะ อ้าวป้าที่บ้านไปแล้วบ่
ยัง
หนาวมากเลย
รอหน่อไม้ให้ เอฟ ซี ดูสิ เลยดูเลยนะคะค่ะ
เห็นไรป้าดานั่ง อ้าว อะไรกล่องอะไรด้านหลัง
อ๋อหม้อหุงข้าวว่าจะเอาหม้อหุงข้าว
อ๋อ
คุณ
หม้อหม้อหุงข้าวของแม่ดา
เออ
อันนี้บอกไปซื้อมานานน่ะ
จ้า
โหนทะเลย
ยายจะย่าจะลงไประบอก ย่า
จะลงไปแล้ว
ยังไม่ออกมาเลย
ป้าที่บ้านยังไม่ออกมา
เอาใจช่วยนะคะขอบคุณค่ะ
ดูดูหม้อหุงข้าวหน่อย
อ๋อหม้อหุงข้าวว่าจะมาหุงข้าวแล้ว
เท่าเท่าไหร่นี่นะกี่ร้อยนะ
อ๋อ หกร้อยห้าสิบ
เท่าเลยว่า หกร้อยห้าสิบบ่ซื้อที่บ้านม่วงบ่
เออเจ็ดร้อยห้าสิบแต่
อ๋อ มันเป็นอัตโนมัติบ่
เจ้าของร้าน ไม่รู้เจ้าของร้านเขาใจดีเขาลดให้เจ็ดร้อยห้าสิบ
รถ ฮะ
เจ็ดร้อยห้าสิบแต่เขาลดให้เหลือหกร้อยห้าสิบ
อ๋อลดให้หนึ่งร้อยมันเป็น
ลดให้หนึ่งร้อยบาท อืม นี่มันนึ่งข้าวเหนียวก็ได้ไง
ดูดูโอ้ เป็นสองอันเป็นนึ่งข้าวเหนียวก็ได้
เออมันนึ่งข้าวเหนียวก็ได้
อ๋อ นึ่งข้าวเหนียวก็ได้ โอ้ดีเนาะ
ดีใส่นี่
อุ่นอุ่น เวลาเราอุ่นข้าวก็ได้แล้วนะเนาะ
ใช่อุ่นข้าวก็ได้
อ๋อ
นี่เราก็ใส่นี่
โอ้ ทันสมัยจังเลย
เออ ของ
จะไปหุงครั้งแรกบ่นี่
เออเพิ่งหุงครั้งแรกของคุณเจี๊ยบ
อ๋อ
ให้วันของขวัญวันคล้ายวันเกิด
บ่
ที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
ของของป้าดามันเกิดวันไหน
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา
จะถึงนี่บ่
ถึงแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว เอ้าก็ไม่เห็นจะเป่าเค้กเป่าอะไร
อ้าวก็ไม่มีเค้กไม่ลาก็ยังลืมวันเกิดของตัวเองเลยตั้งใจว่าจะไปทำบุญให้แม่
อ้าว เลอ โอ้ เอฟ ซี ให้
วันวันที่ค่อยไปซื้อพัดลมนั่นแหละ
บ่
เออวันเกิดนะค่อยก็ลืมเลยตั้งใจว่าจะไปทำบุญให้แม่วันเกิด
ก็เออก็เจ้าก็ไม่ได้พูดว่า วันที่สิบยี่สิบวันเกิดค่อยอะไรคือเจ้าไม่ได้ว่านะ
เออ ค่อยก็นึกไว้ในใจว่าเออวันเกิดเราจะไปทำบุญ
วันเกิดหรือว่าเป่าเค้กวันวันแก่
ไม่
ไม่อย่างน้อยเราก็ไปทำบุญ
เออไปทำบุญให้แม่ไงตั้งใจว่าจะไปทำบุญตักบาตรให้แม่ในวันเกิดของเราเนาะใน
ก็ลืมเลย
เออในวันที่วันคุณแม่เกือบตายนั่นแหละเนาะ
อ่าใช่
ก็เลยว่าจะไปทำบุญให้แม่แล้วที
ลืมจ้อย
เออตอนแรก
สว
ก็ลืมจ้อยแล้ววันนั้นน่ะ
อ่าสว
คุณพี่สุพรเนาะก็เลยบอกว่าจะซื้อพัดลมให้พอดีแม่ดาซื้อแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ ซื้อซื้อหม้อหุงข้าวให้โอ
งั้นก็ซื้อหม้อหุงข้าวเออก็เลยจะหุงข้าว
้ ขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีซื้อ
อืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
ไม่ได้แต่ความจริงของค่อยซื้อมาของเท่านี้ ซื้อแบบมันต่อดี
เหรอ
เอออันนี้มันลองเปิดดิกดเปิดดิ
มันเป็นไง
เนี่ย
นี่มันมีอะไรมันเป็นอะไร
มันเดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยพลามันนั่นแล้วมันก็
อ่าดีใจกับแม่ดาแล้วก็เสือน้ำมัน
อ่า
เสือน้ำมันก็ผู้ใหญ่ใจดี
ก็คุณเดียวกัน
คนเดียวกันเลยบอกโอ
อ่าคุณเปียก
้ คุณเจี๊ยบ
เปียก
เปียกบอก อ๋อป้าคุณเปียก
คุณป้าเปียก
คุณป้าเปียก ป้าเปียกเพิ่นอยู่ต่างแดนบ่หรืออยู่ใจ
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามเพิ่นบอก อ๋อเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้ป้าดาก็ขอขอบคุณมากๆเนาะ
เนี่ยฝนตกมันซึมนะเอาไปปูได้แล้ว
ก็นั่นแหละก็วันนี้เราจะรื้อห้องแหละจะรื้อห้องแล้วก็จะปูเสื่อ
จะรื้อห้องแล้วฝนตกเราจะทำยังไง
รื้อออกให้หมดเลยปู
เออ
ไม่
ถ้าเราไม่
ก็
รื้อห้องต้อง ฝนหยุดก่อน
ก็รู้แล้วไม่หยุด ความจริงเมื่อสองสามวันน่ะพื้นมันแห้งแล้วนะ
ไม่หยุดบ่
อ่า
รื้อออกแต่ว่าวันนี้วันนี้นะลูกป้าจะรื้อออกไหนฝนตกป่านนี้
เพราะว่าฝนแล้วมันซึมเข้าพื้น
โอ้ยเราก็
ไม่ได้
ของก็เยอะ
เลี้ยงมาไว้ในเตียงนี่แหละเลี้ยงมาไว้
มันไม่ใช่ว่าเยอะขนาดนั้น
บ่
ในเตียง
จะเอามาไว้นี่ถ้าไม่รื้อออกมันก็ปูไม่ได้มันก็ตกเนี่ย
แล้วก็ เออ ปูไม่ได้
พายุจะเข้าหนักยิ่งกว่านี้อีก
พายุก็เข้าหนัก
พายุเข้าบ่
เออ
โอ้โหตายแล้วค่อย
ตายแล้วก็ยาก
ลูกลูกนี้อาจจะเป็นลูกสุดท้าย
เหรอ มันมันพายุมัน
เพราะว่า
มันไม่ได้อะไรเราค่อยจะได้อาบน้ำ
เวลาคลื่นหนูมันก็ขึ้นเหมือนกันแต่มันแต่ของหนูมันมีเสื่อน้ำมันแล้วไง
เออ เออนั่นแหละ
อืม
มีเสื่อน้ำมันแล้วก็ซื้อเสื่ออีกอย่างนึงที่นิ่มๆน่ะเอามาปูทับอีกนะ
เออ
เราจะนอนสบายแบบนั้น
อ๋อ อ๋ออันละร้อยเนี่ยไม่ได้ก็ค้างอยู่เออเห็นอยู่
อืม นั่นแหละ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 ป้าจะบ้านซื้อมาสี่ผืนน่ะ
เออเอานั่นแหละมาปู
เอออันละร้อยเนี่ยมาปูมันนุ่มๆเนาะ
เออแ
อืม
ปูทับอีกทีนึง
ต่ถ้ามีเสื่อน้ำมันอย่างเดียวนะมันก็ ชื้นขึ้นเหมือนกันแต่อันนั้นมัน
เออ
อืม
ก็กันน้ำได้ได้นะ
เออกันได้เพราะว่านั้นมันก็เป็นพลาสติกอยู่เนาะ
เออ
เออนั่นแหละมันก็จะนิ่ม
มันไม่มันกันความชื้นได้
เออ
สบาย
ตายเพราะอะไรเพราะว่าค่อยจะได้อาบ
ยังไงฮะ
อาบน้ำคุณ
กันน้ำอุ่น
คุณคุณ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้เหมือนชุเจ้าได
ก็ต่อก็ต่อไปนี่ย่าต่อไปเลย
ยังไม่ได้ต่อเลยยังมีใครต่อ
มาคือถ้ามีข้อต่อก็ต่อให้ก็ได้
วันนี้ไง วันนี้ลูกชายเจ้าหยุดวันนี้หยุดไม่มีงาน
มันจะมาต่อให้ไหมเนี่ย
อุ้ยเราต่อก็ได้ข้อต่อเขาเป็นยาก
ต่อไปนะบอก
เออ
มันแยกมันไม่ได้
ไม่ได้ต่อไฟได้ต่อน้ำอย่างเดียว
บอกไม่
เอาข้อต่อใส่เลย
มันไม่ให้มันไปซื้อแล้วมันนั้นนะข้อต่อข้ออะไรเอาเงินให้มันแล้ว
โอ้ยไม่ได้เนาะ
อืม
ไม่ได้เพราะว่ามันต้องต่อจากนี่เนาะไกลพอสมควร
เออต่อจากบ้านเจ้าไปอีก
เพราะว่าค่อยลืมไปคิดว่าสายตัวนั้นนะสายตัวนั้นมันใกล้เนาะสายของเรามันใกล้แต่ว่าสายนี้มันยาวต้องต้อง
อืม
เนี่ย
ต่อ จากนี่ไป
เห็นไหมฟ้าไม่สว่างเลยก็ยิ่งดีกว่า
ถ้าค่อยฝนตกนะค่อยยังว่าโอ้ยค่อยได้อาบน้ำขุ่นแล้ววัน
วันนี้ยังมีฝุ่นอะไรนะ
คุณเออวันนี้ไม่ขุ่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามันตกตกก็ เหมือนนั่นแหละ แดงเลยแหละค่อยนะ
เราก็ตัดตรงนี้นี่ยะ
ก็ยังว่าตายแล้วค่อยอันนี้
เราใช้ตรงนี้นี่เข้า
บ้าแล้วให้มืดมันมาต่อดีแล้วโอ้ย
ของตาเข้าตรงนี้ เออ
ไม่รู้ว่า
ยาค่อยก็ไปหมดแล้ว
ระบบ เอ่อระบบมัน
ต่อ
ไป
วันเสาร์ใช่ไหม
ลุงโทรตามลุงบอกว่าลงมาดูเด็กหน่อยนะครับ
นี่ต้องใส่นี่เลย
ป้าไทยบ้าน
ใส่นะ
แต่กี้ค่อยว่าค่อยจะ ค่อยยังลงก็ว่ามื้อนี้บอกว่าจะนอนเที่ยงก็ได้นะแต่ว่าลุงโทรไปตาม ให้มาดูเด็ก
ไปยัง
ให้ไปดูเด็กไปแล้ว ที่โกไปส่งน้องวันนี้นะ
เหรอ พี่โกรถอะไรไปส่ง
ลุงโทรตามเออลุงโทรตามบอกลงมา
เนี่ย พี่โกรถอะไรไปส่ง
มาดูเด็กหน่อยฮะ
พี่โกรถอะไรไปส่ง
ไปส่งเจ็ดโมง
แล้วนี่ไม่กี่โมง
ก็ยังแล้วก็ก็ยังไม่รู้เลย
กี่โมงแล้วเนี่ย
มันสายแล้วค่ะมันคือเสาเนาะมันฝนตก เดี๋ยวมาดูบ้านบ่าวบ้านนา ว่าจะมาเอามิ่มบ่าวบ้านนาแต่
เนี่ยถ้าจะต่อรถ
ฮะ
แล้วก็นี้ไม่ออกที่จะต่อ
เออ
ต่อได้ยังไงไม่รู้
ถ้าต่อก็ต่อไปนี่ก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่ามัน ก็ให้ซื้อให้เขาซื้อข้อต่อมาแล้วแต่มัน ก็ยังว่ามันยากเดี๋ยวให้ลูกค่อยมาก่อน เพราะว่าถ้าฝนตกหลายวันโอ๊ยค่อยละครั้งค่อยได้อาบน้ำฮะ
เพราะว่าเมื่อวานเขาทำงานหนัก
เขาทำงานหนักวันนี้มันไม่ตื่นหรอกมันก็จะพักผ่อนแล้วเมื่อวานมันเขาหนักมากนะเขาปาดปูนเมื่อวานนะ ค่ะก็มาดูแม่มิ่มกันนะคะท่านผู้ชม นะคะหลังจากป่าบ้านนานะคะ สวก็ ทักทายคุยกันนะคะ อืม ยังอยู่นะคะ มิ่มบ่าวบ้านนายังอยู่นะคะฝนตกดูหลังบ้าน เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะคะท่านผู้ชม ค่ะไปเราลงไปที่ครัวกลางกัน วันนี้เราจะได้ไปทำความสะอาด ที่ศาลาไหมให้ฝนหยุดค่อยทำเนาะ
คนไม่ต้องทำหรอก
มันทำไม่ได้หรอกเนาะฝนตกมันเปียก
ตก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำวันพระพอดีวันพรุ่งนี้วันพระ
เป็น นางถือล่ม
อ๋อฝนตกเปียก
อยากไปวันจันทร์ไปโรงเรียน
เปียก ของค่อยเอาตากฝนไม่ได้เลยนะ
เรียกดิไปวันจันทร์ไปโรงเรียน
ฮะ
เรียกดิ
เมน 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 เดี๋ยวมันตื่น ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราที่นาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ